สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาถึงคิวเหรียญ พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับพระอาจารย์วันอุตตโม รุ่นที่6นะครับปี 2517 นะครับ17นะครับวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมจังหวัดสกลนครนะครับ คุณ เฉลิมชัยนะครับ อดีตบก.นะครับนิตยสารลานโพสร้างถวายนะครับสร้างถวายในสมัยนั้นนะครับผู้จัดสร้างนะครับเป็นผู้จัดสร้างแล้วก็ ถวายด้วยนะครับเนื้อที่จัดสร้างก็จะมีเนื้อเงินนะครับเนื้อทองคำเนื้อเงิน นวโลหะทองแดงนะครับแล้วก็มีเห็นเป็นเนื้อพิเศษก็คือเป็นกระไหลเงินหน้าทองด้วยนะครับก็คือเอาทองแดงนั่นแหละ เพราะว่าตัวเหรียญกระไหลเงินหน้าทองเนี่ยนะครับตัวโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดทองแดงนะครับนะครับโค้ดตำแหน่งเนี่ยเหรียญรุ่นเนี้ย ต่อโค้ดแยกเนื้อนะครับถ้าโค้ดตำแหน่งเนี้ยก็คือเป็นเนื้อทองแดงแน่นอนนะครับทองแดงอย่างเหรียญเนี้ยดูผิวเหมือน นวะนะครับตีเข้าข้างตัวเองแต่พอดูโค้ดเป็นโค้ด ทองแดงนะครับองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นโค้ดทองแดงนะครับแต่ทำเป็นกระไหลเงินแล้วก็หน้าทอง ไอตัวทองแดง กระไหลเงินหน้าทองอ่ะตัวเนี้ยนะเห็น หมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะครับก็คือน่าจะทำมาตั้งแต่สมัยนู้นแหละนะครับแจกกรรมการอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เห็นแบบเนี้ยเยอะ นะครับคราวนี้ เหรียญนะครับมี ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะตอก โค้ดนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับถ้าเป็นนวะก็จะตอกเลขนะครับตอกเลขนะครับเนื้อเงินก็จะตอกเลขนะครับก็จะแยกกันแบบนั้น นะครับตัวนวะนะครับ นวะนี่ตอกเลขด้านหลังนะครับตอกเลขด้านหลังนะครับตอกเลขด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโค้ดด้านหน้าบริเวณนี้นะครับถ้าเป็นนวะนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวนะครับดูแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็ตัวเลขก็จะอยู่ บริเวณนี้เหมือนกันนะครับนั้นก็ ตัวโค้ดเนี่ยจะสลับแยกเนื้อนะครับเพื่อให้ แยกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันถ้าทำกระไหลแล้วเลี่ยมไว้เนี่ย ก็ดูยากเลยนะครับนะก็เป็นข้อดีของรุ่นนี้ที่ผู้สร้างใส่ใจรายละเอียดใส่ใจรายละเอียดต่างๆให้เราจะได้แยกออกนะครับคราวนี้วิธีดูเหรียญ จำนวนการสร้างเหรียญเนี่ยไม่ได้ระบุไว้นะครับไม่ได้ระบุไว้ ชัดเจนแต่ตัวเนื้อเงินก็เห็นเลขไปจนถึงหลักร้อยนะครับตัวเนื้อเงินน่ะตัวเลขไปจนถึงหลักร้อย เนื้อโลวะก็เห็นไปหลักร้อยเหมือนกันนะครับหลักสิบหลักร้อยเหมือนกันที่เห็นนะครับที่เห็นนะเนื้อเงินนี้ไปร้อยแน่นอนร้อยกว่านะครับเนื้อเงินก็เห็นอยู่60 40กว่าเงี้ยเคยเห็นนะครับเคยเห็น ดังนั้นก็ ดูเล่นหานะครับก็แยกส่วนวิธีดูเหรียญเนี่ยดูเหมือนกันนะครับดูเหมือนกันดูเหมือนกันดูยังไงคราวนี้ดูยังไง ดูง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเอาเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับนะผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับพอซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยท่านจะเห็น เส้นเลยนะครับเห็นเส้นนะเส้นโค้งเส้น เดี๋ยวนะครับ พยายามจะให้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวผมเอาเลนส์ช่วยนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับท่านจะเห็นเส้นแบบนี้นะครับ เห็นเส้นนะครับเส้นจะเป็นแนวเนี้ยนะครับแนว นะครับ นะครับถ้าเอียงจะเห็นเส้นนะครับเส้น เนี่ยนะครับเส้นไปแบบนี้นะครับเป็นเส้นเสี้ยนโค้งไปวงตามเหรียญนะครับแล้วตรง มุมเนี้ยจะมีขีดนะครับอันนี้ไม่ใช่รอยตำหนินะครับเป็นขีดนูนขึ้นมาเลยนะครับเป็นขีดนูนขึ้นมาเลยจากบล็อกนะครับเพราะว่ามีทั้งสองเนื้อสองเหรียญเนี่ยนะครับ นะครับเอียงดูนะครับผมพยายามจะเอียงให้ท่านเห็นเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมีขีดคมๆอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีขีดคมๆอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเอียง ถ่ายตอนกลางคืนนี่ลำบากนะครับต้องใช้โคมไฟช่วยนะครับจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับดูเหรียญนี้ ครับเหรียญนี้ก็มีเห็นไหมครับมีขีดแหลมๆเหมือนเข็มเลย มันเข็มเลยนะครับแบบนี้นะครับในจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่ง แล้วดูเหรียญ เวลาดูเหรียญท่านต้องดูเหรียญให้ผิวเหรียญเนี่ยเรียบๆนะครับเรียบๆตึงๆนะครับที่เราบอกว่าเรียบๆตึงๆเห็นไหมครับผิวเหรียญจะไม่ย่นนะครับ ตัวอักษรก็จะไม่ไหลด้วยนะครับในขีดนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ ตัวอักษรนะครับด้านหลังนี่ยิ่ง ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับเอียงปุ๊บท่านจะเห็นเส้นเลยครับเส้นขีดเป็นแนวขวางเส้นเสี้ยนเนี่ยนะครับวิ่งเป็นแนวขวางมันตีตารางตีเส้นนะครับขีดไปขวางแบบนี้เลยนะครับขีดไปขวางแบบนี้เลยนะครับนี่ดูง่ายมากนะครับ แล้วก็มีเส้นขวางฝั่งนี้นิดนึงทะแยงมาฝั่งนี้นิดนึง ครับเอียงให้เห็นเลยนะครับปึ๊บเห็นไหมครับจะมีเส้นเล็กๆเส้นขนแมววิ่งขวางอย่างนี้เลยนะครับ แล้วตัวเหรียญรุ่นนี้ก็ไม่ได้ยกขอบด้วยนะครับไม่ได้ยกขอบมันก็ไม่มีขอบนูนขึ้นมา ขอบก็จะเสมอไปขอบเหรียญไปเลยอย่างเงี้ยนะครับมาแล้วก็มีรอย ตัดย่นย่นฉีกๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ อยู่เหรียญนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ตัวขอบเหรียญเนี่ยก็จะมีรอยตัดเหมือนเวลาปั๊มตัดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับพอเอียงปุ๊บก็จะ มีเส้นเสี้ยนนิดนึงนะครับอันนี้มีลาย นะครับจะขวางแบบนี้นะครับขวางไปแบบนี้นะครับเส้นเสี้ยนนะครับอันนี้โค้ดทองแดง เหรียญนี้เป็นทองแดง กระไหลเงินนะครับแล้วก็ปัดหน้าทองนะครับ ถ้าดูดีๆมีเส้นวงเดือนด้วยนะครับองค์เนี้ยนะครับมีเส้นวงเดือนที่คอแบบเนี้ย นะครับ ครับจะมีเส้นวงเดือนอยู่เงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ จำนวนสร้างก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับส่วนการเล่นหาก็เล่นหากันอยู่นะครับสากลนะครับเล่นหากันอยู่สากลแต่ราคาไม่แรงนะครับก็ขยับขึ้นเรื่อยๆตาม จำนวนลูกศิษย์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาแต่จำนวนเหรียญมีเท่าเดิมนะครับ ก็น่าจะพอได้ข้อมูลแล้วก็ได้จุดสังเกตกันไปบ้างสำหรับเหรียญรุ่น6พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมปี17นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับในวงในเว็บในสนามก็ยังพอ เห็นอยู่นะครับยังพอเห็นอยู่นะครับเผื่อท่านใดสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็คลิปนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ส่วนท่านที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ